เข้ามาแล้ว เข้ามากับซองผ้าป่า
ขอบใจนะ เฮ้ย ไหนไอติมถัง
ก็นี่จ้ะหยิบออกมาจากถัง
โอ้ย
ไอติมที่เขาซื้อมาแข็งเหมือนก้อนหินเลยนะ ไม่ต้องพูดผมน่าจะสวยแล้วแหละ
ลี่ อย่าเรื่องมากนี้บางทีผู้ชายเขาไม่ชอบอ่ะ
ไม่ต้องพูดดิกกี้ แฟนฉันจะทำอะไรก็ได้ จบนะ เคป้า เตงเขาอยากกินไอติมอ่ะ ที่เขาชอบอ่ะ ฮะ รู้เหรอ ขอบคุณนะคะเตง เดี๋ยวแฟนฉันก็ไปซื้อมาให้เลยเว้ย
แหละซื้อผิดอีกหรือเปล่า
คนบ้าคนบอที่ไหนจะซื้อผิดซ้ำซากแบบฉ่ำๆอ่ะ ร้อนๆอย่างนี้ต้องกินไอติม
ซื้อมาให้ด้วยดิ
เธอไม่มีแฟนเลยไม่ได้กิน ประทานโทษนะ ขอเขียมหน่อย
จะอ้วน แฟนผมอยากกินไอศติม
ถูกเหรอ
เออ ไม่แพง
ไม่ใช่หมายถึงอะถูกใจเขาไหม
อุ้ย ใจสื่อใจยังไงก็ซื้อไม่ผิดหรอก
เหรอ
เตงจ้าเข้ามาแล้วจ้ะ อยู่นี่ไงล่ะ ไอติมหวานเย็นช่ำได้แล้วจ้ะ
ขอบใจนะ ฮะ
ผิดเหรอครับ
ฟังปากฉันนะ ฉันอยากกินแบบแท่ง ไม่ได้กินแบบถ้วยนะชายกาย เข้าใจไหมชายกาย
โอ้ก็วันก่อนแต่ยังกินแบบแท่งอ่ะ
ก็นั่นมันวันก่อน วันนี้มันวันนี้ เข้าใจคำว่าวันนี้ไหม เขาจะกินแบบแท่ง ไม่ได้เรื่องเลยอาเจ้าอ้วนเอาไปกิน
มันจะดีเหรอครับ
งั้นก็ไม่ต้องกิน
อ้าว รีบสิครับเดี๋ยวอดกิน หืมกินไหมเพื่อน
ไม่เห็นหรอคนกำลังโดนด่า
ไอติมแท่ง เข้าใจคำว่าไอติมแท่งไหม
ก็ตัวเองไม่ได้บอก
โอ้ยเป็นแฟนกันแล้วต้องรู้ใจกันดิ เข้าใจคำว่ารู้ใจไหม
อ้วนอ้วนช่วยด้วย โอ้ยจะได้ห่วงกินห่วงจะกิน โอ้ย
เออชายไม่รู้ใจเหรอว่าเอาแบบแท่งอ่ะ
บุกกี้ไม่ต้องพูด
ชายกาย เวลาผิดอยู่ ควรทำไง เออดี ให้มันรู้
รู้บ้างเฮ้ยคนเขากำลังเถียงกันอยู่ อุ้ย
เฮ้ยแฟนใครเป็นแบบนี้มั้งคะเนี่ย ซื้ออะไรมาไม่ถูกใจเลย
เอ้าก็ตัวเองไม่บอกว่าอยากได้แบบแท่งหรือแบบถ้วย
ใช้ใจดิ จะได้รู้ว่าแฟนเขาอยากได้อะไร
ผัดกะเพราไม่ตาย
ผัดกะเพรา
เฮ้ย ไม่กินตอนนี้อย่ามาตลก
โอ้ยจะพูดทำไมผัดกะเพราเนี่ย
ต้องรู้ใจเว้ย
เฮ้ย พวกเองฟังนะ สั่งไอติมแท่งได้ไอติมถ้วย
โอ๊ยก็กินกินไปเถอะอย่าเรื่องมากนะ
เอ้า ก็แฟนซื้อผิดก็ต้องน้อยใจป่ะ ลืมไปพวกเองยังไม่มีแฟนเลยไม่เข้าใจอ่ะ
มาบูลลี่คนไม่มีแฟนอีก
อยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง
ร้องเพื่อเป็ดตัวนี้ขยันร้องจริงๆเลย
มันหงุดหงิดอะไรวะโล
โอ้ยก็มันบอกอยู่ว่าแฟนมันซื้อไอติมผิด
วันนี้อยากกินไอติมถังดูซิจะซื้ออะไรมา
เอ็งจะให้มันยกไอติมถังมาเลยหรือไงล่ะ
ก็ถ้ารักกันจริงก็ต้องยกได้
โอ้ยใครเป็นแฟนมันนี่น่าจะเบื่อก่อนอะ
ไม่เบื่อหรอกเพราะฉันสวย
โอ้ย
เข้าใจนะจบปะ
อือหือ
เข้ามาแล้วเข้ามากับซองผ้าป่า
ขอบใจนะเฮ้ยไหนไอติมถัง
ก็นี่ไงจ๊ะหยิบออกมาจากถัง
โอ้ย
ก็นี่ไงจ๊ะเขาหยิบออกมาจากถัง
ไอติมถังไอติมถังที่มันเป็นไอติมกะทิอะ นางเป็ด
เออ
คำว่าถังสะกดยังไง
LOVE
ไม่ตลก
สวยแล้ว
ชายข้าว่าเอ็งเลิกไปเถอะว่ะ
ปักไปแล้วเลิกไม่ได้
เอ็งก็ซวยต่อไป
ไอติมถังอะเคยเห็นไหม
ครับแต่นี่อยู่ในถังมา
ยังจะกล้าเถียงอีกเหรอ ไอติมแบบนี้ลี่ไม่กิน
อร่อยนะครับ
ก็จะกินไอติมถังทำไงดีอะ จะโลไป
เอ้า โชคดีเฉยเลย
ปีนี้ไม่ได้กินไอติมที่ถูกใจหรอก
ขอเข้าไปแค่ตัวหน่อย
ไปเลยรีบไป แฟนใครซื้อของผิดแบบลี่ไหมคะ
เขาไม่ได้ซื้อผิดหรอกเองมันน่ะเรื่องมากเฮ้ยมันน่ะซื้อผิดเนาะลี่
เองพูดได้ดี
คนหรือจิ้งจกเปลี่ยนสีไวจริงๆเลย
เอ้านางเป็ดเพื่อนฉันฉันก็ต้องปกป้องดิ
แล้วถ้าไม่มีไอติมอ่ะ
ก็เรื่องของมันดิ
หาว่าไงนะ กินไปแล้วไม่ต้องแพร่ม ถ้าซื้อผิดอีกรอบนึงนะ
จะเลิก
ไม่
กินกินไว้เหอะอย่าเรื่องมาก
ไม่มีแฟนไม่ต้องพูด
โว้ย
ฮะจะเอาไอติมคืนเหรอ
ไม่
อ้วนแฟนผมเอาแต่ใจมากเลยนะ
ธรรมดาเราต้องตามใจเขาหน่อย
แต่ก็เกินไปซื้อไอติมถ้วยอยากกินไอติมแท่งซื้อไอติมโคนปีบๆอยากกินไอติมถัง
เฮ้ย
ทำไงดีแวะชีวิต
ต้องสู้เพื่อนจำคำผมไว้กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว
โอ้โหเจ้านี่คำพูดเยอะ
ไปซื้อติม
ดูดิจะซื้อถูกไหมจะงอนจริงๆแล้วนะ
กี้แล้วทำไมไม่ไปเล่นเกมห้องเองอ่ะ
โอ้ยอยากตากลมเย็นๆคุณแม่ขาด่าค่าไฟขึ้น ตึ้งตึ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 งนางเป็ดไม่เข้ามา
อุ้ยเข้าไม่ได้มันแตะเข้าออกจากห้องอ่ะ
เอาก็ใช่ไงเข้าแก๊งไหนเขาก็ตายหมดเพราะเองอ่อนอะ
เก่งตายละเองอ่ะ
เก่งกว่าคนชื่อนางเป็ดอะ
รี่โมโหแล้วนะมาช้างอนจริงๆแล้วนะ
เจ้าอ้วนเร็วดิไอติมละลายแล้ว เตงจ้าไอติมนมหมีน้ำผึ้งสตรอเบอรี่
เอออยากกินอยู่รสเนี้ยขอบใจนะหายโกรธก็ได้ เฮ้ยทำไมมันนิ่มๆอ่ะสูตรใหม่เหรอ
แกดูก่อนจ่ายอย่าเพิ่งบน
เหมือนมันจะหยดด้วยอ่ะ
โอ้ตัวเองคิดเองหรือเปล่าไอติมที่เขาซื้อมาแข็งเหมือนก้อนหินเลยนะ ไม่ต้องพูดผมน่าจะสวยแล้วแหละ
ไหนคือแข็งแบบก้อนหินละลายใส่มือฉันแล้วนะชายกาย
เตงรีบกินจ่ายเดี๋ยวมันละลาย
มันละลายหมดแล้ว
เฮ้ยเจ้าอ้วนห่วงซื้อลูกชิ้นทำไม โอ้โหถ้าจะอร่อยตัวเองกินไวจังเลยอะ
มันละลายเว้ย
โอ้ยตัวเองกินซะปากเลอะเลย
มันละลายแล้ว
ลุกแล้วเสียมะ
ใช้เวลาไหม
เพราะเหตุใดไอติมจึงละลาย
จะอ้วนห่วงซื้อลูกชิ้นครับเขาบอกให้เขาทอดไว้ก่อนสิ
โอ้ก็ผมหิว
คุณก็ให้อ้วนกินลูกชิ้นแล้วคุณก็มาส่งไอติมให้ฉันสิ
ทำไมเราคิดไม่ได้นะ
นางเป็ดดีๆนะ
เฮ้ยคุณอย่าทะเลาะกัน
เฮ้ย
ไอติมละลาย เอาไปเลยไม่กินแล้วเว้ย
เสียคะแนนอีกแล้ว
เฮ้ยอ้วนเอาคืนมาดี
เจ้าอ้วนหัดเตือนเพื่อนบ้างนะนี่ก็เล่นเกมไม่สนอะไรเลย
ขึ้นมา
ชายวันหลังซื้อไอติมอย่าให้ละลายนะมันต้องมีเทคนิค
คืนได้ยัง
รอบนี้ผมให้คุณซื้อนะถูกแล้วใช่ไหม ให้อะไร มันจ้างเรามาตั้ง100เลยนะ แพรรี่ชอบกินแบบนี้ใช่ไหม
ถ้าฉันซื้อมาผิดอะนะให้เอ็งอมขี้หมาแล้วมาพ่นใส่หน้าเลย
ต่อให้ผิดนะใครเขาจะไปกล้าอมล่ะ
ซื้อผิดอะดีแล้วลี่มันไม่กินเวลาซื้อของผิดอะพวกเราก็จะได้กินแบบสบายสบาย
เต่งเชิญเลยจ้ะรอบนี้เขาไม่พลาด
ชัวร์นะ
จ้า เฮ้ยลูแพรรี่ชอบอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าผิดนะอมขี้หมามาพ่นใส่หน้าคาได้เลย
โอ้ยอย่าเล่นดิ
ลิลินั่งนี่เลย ถ้ามันซื้อผิดปุกกี้ก็จะได้กินทันที
ไหนไอติมมาเตงที่เขาชอบกินน่ะ
ชื่อผิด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 
โอ้ยซื้อไม่ผิดหรอกแฟนฉันฉลาด
หยิบมาสิ
จ้า
สองอันที่ไม่กันพลาด
จ้าแพรรี่มันชอบกินไอติมขนมปัง
ชัวร์นะ
อะเอาไปเสิร์ฟ ถ้าผิดนะเอ็ง
ไม่ต้องพูด
คอยดูนะแฟนฉันเอามาให้แหละ
นี่จ้ะ
ขอบใจ เฮ้ยก็บอกว่าไอติมขนมปังนี่อะไร
ก็ตัวเองไม่บอกอ่ะ
เคยบอกแล้ว ตรงไหนคือขนมปัง
ด้านนอกอะจ้ะ
ไม่ใช่ขนมปังต้องสีน้ำตาล กี่ขนมปังสีอะไร
สีน้ำตาล
เห็นไหม
เดี๋ยวมันก็เอามาให้กี้กินค่ะ
วันนี้จะยกโทษให้1 วันนะเพราะหิวจะกิน
เอ้าเอ็งต้องให้ดิ
ก็หิวจะกินอะไรก็ได้
เฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ห
คุยกับเองตอนไหน
เย้ได้กินแล้ว
แต่มันผิด
ครับผม
จำไว้นะชายกายขนมปังมันต้องสีน้ำตาล
มีสองลูกแล้วก็กินสองคนนี่
โหกี้มันมีไส้ข้างในด้วยเป็นไอติม
จังหวะนี้ที่มันเผลอ
โอ้ยแฟนฉันจะซื้อมาให้เนี่ยฉันจะกินคนเดียว
อ้วนสรุปเราซื้อถูกหรือซื้อผิดอ่ะ
ถูก
ถูกที่ไหนมันผิด
ถูกที่มันกินนะดิ
อ้าว
เหลืออีกชิ้นหนึ่ง
อ่ะเป็ดเอาไปกิน
อ่ะขอบคุณ
ไม่เห็นเนาะเป็ดมันหิวหิวไหม
หิวค่ะ
เห็นไหม
เอาแล้วของกี้อ่ะ
แต่ไม่มีที่จิ้มอ่ะ
เตงเอาที่จิ้มให้เป็ดหน่อย
ขอบคุณ โอ้ยน่ากิน
กินไปเยอะๆสักวันจะบินได้
อ้าว
เตงจำไว้นะเขากินขนมปังสีน้ำตาล
เฮ้ยอีกอันนึงพวกเรากินไหม
ไม่ผมจะให้แฟนผม
เห็นไหมกี้แฟนฉันอยู่ใน control
แฟนจ๋านี่ไอติมขนมปังจ้ะ
ยังไม่เครดิตหรอบอกว่าจะกินสีน้ำตาลแต่จะขอรับไปก่อน
ไม่ใช่สีน้ำตาลเธอไม่กินหรอก
กิน
ไม่ไหวแล้วเว้ย
อ้าว กี้ของฉัน
ฮ่าในที่สุด
เตงมันแย่งของเขาอะเป็ดเอาคืนมาดิ อ้าวหมดถ้วยแล้ว
เรื่องมากเลยนะอดกินไปเลย
Stop ว่าใครอะ
เฮ้ยปุกกี้เรื่องมากเลยนะ
Stop ว่าฉันเหรอ
เฮ้ยนางเป็ดเรื่องมาก
แล้วฉันหันไปหาใครล่ะทีนี้
แล้วไอติมของพวกเราอ่ะ
ไม่มีไง
ก็ตังค์100ไปซื้อดิ
ใช่ใช่ใช่หน่อยแม่แล้วมันตังผม
อ้าวเหลี่ยมนี่ว่าไหนบอกจะแบ่งกัน
ชายเอาไอติมตัวดูดมาหนึ่งดิเออโอเคโอเคเอาโรหยิบเอา โอเคกินเลยชายอนุญาตแล้ว หมาหิวปลากระป๋องเก็บไว้เป็นอีก
เจ้านี่ทำเป็นเหมือนบ้านตัวเอง
ขนมปังสีอะไรนะ
สีขาว
ฮะว่าไงนะ
สีน้ำตาลจ้ะ
สนุกไหมครับซีรีส์แฟนเราเอาแต่ใจตอน
ไอติมเจ้าปัญหา
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ